สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่สิบห้ากันยายนพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปเราก็จะบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารตัวเลข <coughs> เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นธรรมดา อาจจะเดินยาว สองสามมือติดต่อหรืออาจจะเข้ามือเดียวแล้วอาจจะหลุด หรืออาจจะหลุดยาวก็เป็นไปได้พี่น้อง แต่ สำหรับหวยหุ้นนิเคอิเช้าอาทิตย์นี้ รู้สึกว่าเดินดีตลอดพี่น้อง แตกสองตัว สองมือซ้อน เมื่อวาน สิบสี่กันยายน สายวิ่งสายรูด กระเด้งเด้งบนเด้งล่างพี่น้อง หุ้นนิเคอิอาทิตย์นี้ถือว่าเดินดีพี่น้อง ผลหวยนิเคอิ เช้าวันที่สิบสี่กันยาผลก็ออก หนึ่งแปดสองแล้วก็แปดหนึ่งล่าง แอดก็ ลงคลิปให้ก็สายวิ่งสายรูดก็เด่นหนึ่งกับสอง อ่าก็มาหนึ่งกับสองก็มาก็เด้งเลยพี่น้องแต่ว่าชุดสองตัว อ่าบ่ผ่าน เจาะบ่แตกเจาะบ่ผ่าน แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็เด้งไปพี่น้องเฮาก็เน้นรูด เน้นรูด รูดเอาทุนพี่น้องรูดเอาทุนรูดกันทุน อ่าส่วนตัวเจาะถ้าเข้าก็ถือว่าเป็นกำไร เอารูดไว้รูดเอาทุน อ่าแต่เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องก็บ่ได้เข้าตลอดบ่ได้เดินตลอดอืม อาจจะเดิน ติดต่อกันหรืออาจจะ เข้ามือเดียวอาจจะหลุดก็ได้ แต่อาทิตย์นี้ หวยนิเคอิก็ ก็เดินพี่น้องก็ก็เดิน ก็ถือว่าเป็นหน้าที่พอใจ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง นิเคอิเช้า ของวันที่สิบห้ากันยายนพี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางแต่เราชอบเราก็จังตาม ถ้าบ่ชอบเราก็ผ่าน เราก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางนิเคอิเช้าของวันที่สิบห้ากันยายน ก็แอดก็ลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิกผู้ที่ ติดตามช่องนี้อยู่ ก็จะได้เบิ่งก็จะได้ เป็นทางเลือกพี่น้องถ้าชอบก็จังตามก็ สามารถเลือกพิจารณาได้ ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ซ้ายวิ่งซ้ายหลุดนะก็เด่นศูนย์ เด่นศูนย์รองหนึ่ง บ่มักตัวเด่นศูนย์ ก็เอาตัวรองไปจับพี่น้อง อ่าก็ตามที่แอดจับไว้ก็จะได้หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิ อ่าก็ติดเบิ้ลพี่น้องติดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ ติดเบิ้ล กันเบิ้ล สำหรับนิเคอิเสา ส่วน ชุดนิ้น ชุดนิ้นใครชอบตัวนิ้น ชุดนิ้น แอดจะนิ้นไปชุดนี้ อันนี้คือชุดนิ้นพี่น้อง สำหรับแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเสาประจำวันที่สิบห้ากันยายน ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็สุกๆมันๆครับ